เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา คิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว เรไร ร้องดัง รังว่า เสียงเจ้าที่เฝ้าควรหา ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่วายเมื่อเราจากกัน กองไฟ สุมควายตามคอกคงไม่หมอดดับดับดอกจันเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับแสนสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ่ย